ข้อที่2นะครับบอกเวลาเริ่มต้นหรือสิ้นสุดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าไข่ปลาตรงนี้เขาว่างเอาไว้ตรงเวลาสิ้นสุดหรือว่าเวลาเริ่มต้นนะครับ อย่างข้อนี้ก็คือเวลาอะไรเนี่ยสิ้นสุดครับงั้นเราก็ต้องดูว่าเวลาเริ่มต้นเท่าไหร่ ใช้เวลาไปเท่าไหร่ ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นคำตอบนะครับ ก็คือเอา เวลาเริ่มต้นมาบวกกับ เวลาที่ใช้ไปนะครับ ข้อที่1ออมสินใช้เวลากวาดบ้านไป30นาที เห็นไหมใช้เวลาไป30นาที เขาเริ่มต้นกวาดตอน 17 นาฬิกา อันนี้เป็นชั่วโมงครับ ข้างหลังเป็นนาที ฉะนั้นจะต้องเอา 30 นี้มาบวกกับนาที 17 ก็เลยเป็นชั่วโมงเดิมครับ ชั่วโมงที่ 17 นะครับ แล้วก็ บวกไป 30 นะครับ 00 บวกกับ 3 นะครับขอโทษที 00 บวกกับ 30 ก็เป็น 30 ก็จะได้ 17 นาฬิกา 30 นาที นะครับ ทันเนาะ จับมาบวกกันเท่านั้นเองครับ นาทีจับไปบวกกับช่องนาที ช่องชั่วโมงไม่เกี่ยวนะครับ ยกเว้นว่าบวกไปแล้วมันเกิน 60 นะครับ มาดูข้อที่ 2 ครับ ข้อที่ 2 ใบบัวล้างจานครับ ใช้เวลา 27 นาที เริ่มล้างที่ 18:20 ครับ ล้างไป 27 นาทีตามโจทย์ นะครับ ก็จะเอา 27 มาบวกกับนาทีของ 18:20 นะครับ 27 เป็นนาทีบวกที่นาทีนะครับ บวกไปครับ 7 บวก 0 ได้ 7 2 บวก 2 ได้ 4 ฉะนั้นเป็น 18:47 นาที ข้อที่ 3 ครับ ขุนล้างรถครับ ขุนใช้เวลาล้างรถ 53 นาทีครับ เขาแบ่งเวลาให้เราเห็นนะครับ จาก 8:45 นะครับ ใช้เวลาล้างรถ 53 นาที เขาแบ่งเป็น ไปถึงเห็นไหม 00 00 เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ง่ายในการบวกการลบ หรือว่าการคิดเรื่องของเวลานะครับ 45 ไปที่ 9 โมงก่อนเลยครับ อันนี้คือเข็มยาวชี้เลข 9 นะ 9 5 45 มันมีอีกทั้งหมดอยู่ 3 ช่องนะครับ 9 10 11 12 ก็เลย 15 นาทีครับ แล้วก็ไปอีกครับ จาก 15 ไปอีกกี่นาทีครับ ถึงจะได้ 53 ไปอีก 38 นาทีครับ ถูกต้องไหมครับ 15 บวก 38 นะครับ ได้ 53 นาทีครับ ตรงกันเนาะ ตรงกันนะครับ ดังนั้น เวลาที่ใช้ในช่วงแรกจนถึง 9 โมงคือ 15 และช่วงต่อมาคือ 38 ดังนั้นครับ 38 สามารถจะเอามาบวก 9 โมงนี้ได้แล้วครับคำตอบก็จะเป็นอะไรครับ งงไหมทำไมมาบวกกันได้เลยก็ 15 นาทีเรารู้แล้วนะครับ ว่ามันมาถึง 9 โมง เหลือจากตรงนี้ครับ 38 นาที ฉะนั้นเราจะรู้ได้ไงว่าเวลาตรงนี้คืออะไรก็จาก 9 โมงเพิ่มไปอีก 38 นาทีนั่นเองครับ ก็จะเป็น 9 โมง 38 เห็นไหมว่ามันบวกได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามันบวกกับ 0 นะครับ 38 มันบวกกับ 0 ชั่วโมงมันไม่เกี่ยวนะครับ ชั่วโมงมันไม่ได้เกิน ตรงนี้ไม่ได้เกิน 60 นะครับ ที่พูดถึง 60 เพราะว่า 1 ชั่วโมงมี 60 นาทีนะ 60 มาจากตรงนั้นนะครับ ข้อที่ 4 กันครับ ข้อที่ 4 ต้นกล้าใช้เวลาทำการบ้าน 45 นาทีครับแต่ทีนี้ให้เวลามาที่ 20 ครับ ทำไงเนี่ย มันต้องคิดย้อนนะครับ คิดย้อนไปครับ 45 นาทีย้อนไปจะเป็นเท่าไหร่ครับ คิดได้ไหม ฉะนั้นครับ เราเอา ถ้าอย่างนี้คือเต็มๆนะครับ ถ้วนๆก็คือ 60 ครับ ให้คิดซะว่าเต็มๆถ้วนๆอย่างนี้นะครับ ก็คือ 60 นาทีนะครับ ก็คือ 19 นาฬิกา 60 นาทีนะครับ 19 นาฬิกา 60 นาทีมันก็คือ 20 นาฬิกา คืออันเดียวกันเนาะ ฉะนั้นให้มันเป็น 60 นะครับ เอา 60 นาทีตรงนี้นะครับ เรามาลบด้วย 45 45 ก็คือ 45 จากตรงนี้ครับ มาลบกันครับ เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือเท่ากับ 0 ลบ 5 นะครับ 10 ลบ 5 นะครับ เหลือ 5 ครับ 6 ถูกยืมไปแล้ว 1 เหลือ 5 4 ลบ 1 เหลือ 5 15 ครับ ดังนั้น 15 ก็คือนี่ครับ 19 นาฬิกา 60 นาทีนะครับ ลบด้วย 45 เหลือ 15 ก็คือเวลาที่เริ่มต้นก็จะเป็น 19 นาฬิกา 15 นาทีนั่นเองครับ ถ้าไม่ทันทวนนะ ถ้าไม่ทันอยากจะให้ทวนนะครับ ย้อนคลิปไปทวนดูนะครับ มาจากไหนนะครับ 20 นาฬิกาตรงๆก็คือ 19 นาฬิกา 60 นาทีนะครับ 60 นาที 60 จริงๆมันปัดขึ้นไปเป็น 20 ได้นะครับ แต่เราเขียนอย่างนี้ก่อนเพื่อที่จะเอามาลบกันได้นะครับ ลบกับ 45 ได้ ก็จะกลายเป็น 60 ครับ ลบ 45 เราจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ครับ เขียน 19 นาฬิกา 60 นาที ลบด้วย 45 นาทีนะครับ ก็จะได้ 15 เหมือนกันครับ ก็จะได้ 15 เหมือนกัน แล้วก็เป็น 19 นั่นเองครับ ในส่วนของตรงนี้ก็คือจับเอาแค่นาทีมาลบนะครับ อันนี้คือเขียนเต็มๆ โอเคนะ 19 นาฬิกา 15 นาทีครับ ข้อที่ 5 ครับ คราวนี้ย้อน 2 ขยักครับ เพราะว่าเขาให้เขียนเวลาเริ่มต้นนะครับ ออกกำลังกายไป 35 นาทีครับ เขาเริ่มตรงนี้ 8 ครับ แล้วก็ไปอีก 5 นาที ฉะนั้นเหลือเวลาออกกำลังกายที่อยู่ข้างหลัง 8 นี้อยู่ที่ 30 นาที 30 บวก 5 เป็น 35 ตรงไหม โอเคนะครับ จากตรงนี้ไป 5 นาทีครับ ฉะนั้นจากไปข้างหลังก็จะย้อนไป 30 นาที เราจะคิดยังไงนะ 8 นาฬิกาถ้าย้อนไปมันจะเป็นช่วงของเวลา 7 นาฬิกานะครับ มันก็คือ 7 นาฬิกา ขอเขียนสีแดงนะ 7 นาฬิกา 60 นาทีนั่นเองครับ ลบไป 30 นาทีครับ เหลือ 30 นะครับ โอเคนะ ฉะนั้นเริ่มที่ 7 โมง 30 นั่นเอง ทำไมเราถึงเอา 30 มาลบครับ 30 มาลบคือ 30 ตัวนี้นะ เราใช้ 8 เป็นตัวเกณฑ์นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มไปก็ง่ายขึ้น ลบไปก็ง่ายขึ้น ถ้าลบไปก็คือใช้ตัว 60 เนี้ยครับ เข้าไปช่วยในการคิดได้เลยครับ โอเคนะครับ สำหรับหน้าที่ 75 ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ